ครับวันนี้ก็ผมก็จะมา เอาหม้อแปลงมาเพิ่มครับ ขยายครับ power amp พอดี หม้อแปลงพันมาใหม่ไม่มีระบบไฟ สิบสอง โวลต์ครับไปเพิ่มแอมป์มาทำทำ พันใหม่เพิ่มใหม่ ก็ใส่พัดลมโอใส่หม้อแปลงตรงนี้ครับ จ่ายไฟให้พัดลมตัวนี้ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นแยกอิสระขับ ขับขยายโดยตรงเลยครับ ก็ตัวนี้ก็แปดร้อยวัตต์ครับแปดร้อยวัตต์ MOSFET เป็น MOSFET ใช้ทรานซิสเตอร์โอโตใช้เต้า MOSFET ทั้งหมดแปดคู่ครับ MOSFET แปดคู่ capacitor หมื่นไมโคร ร้อยโวลต์หมื่นไมโครสี่คู่ ครับเดี๋ยวก็มาดูวิธีการต่อ วงจรพัดลมนิดหนึ่งครับ ก็สี่ สี่สามสิบห้าโวลต์หนึ่งพันไมโครครับแล้วก็ไดโอดสองตัว ไดโอดประมาณ หนึ่งแอมป์ครับ ก็ รอย จะมีรอยบากก็หันรอยบากเข้าทางทางแถบบวกฝั่งนี้ นี่รอยรอยสีสีขาวนี่ครับ ฝั่งนี้ก็สวนทางกันครับ ไฟลบ สวนทางกัน ครับเดี๋ยวผมต่อให้ดูครับ พัดลมตัวนี้ก็จะกินไฟประมาณสิบสองโวลต์ครับ สิบสองโวลต์ ครับก็จะได้ประมาณนี้ ไฟมาก็ผ่านไดโอดไฟบวก ไฟลบ ก็ไปหาพัดลมครับอันนี้ก็บวกอันนี้ก็ลบ หาได้มาต่อกันครับต่อยาก ครับก็จะได้แบบนี้ครับ ครับเดี๋ยวทดสอบครับดูว่าหน่วยครับ ครับผมก็ หมุนเลยครับพัดลม ครับผมก็ คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ครับ ครับผมสวัสดีครับ